อยู่บ่ โอ้ รถก็ห่างวันนี้ สัมภาษณ์นะวะ อยู่บ่อยู่ ในไง เอา เห็นบ่พี่น้อง โอ้ เกาะใส่เนาะ เกาะใส่เนาะ เกาะหลัง เกาะหลัง สมาน โอ้ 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 สุดยอดพี่น้อง เออ เห็นไหมครับ โอ้ ใส่ 5 โลด้วยนี่ เต็มตีนเลยครับเนี่ย นั่นครับ อ๋อ อะไรพี่น้อง สุดยอดครับ สุดยอด เอาแล้ว เอาแล้ว เบ็ดกระซากครับ มันๆ ครับผม เอาขออนุญาตเก็บจะข้าวกันพี่น้อง โอ้ย เบ็ดกระห่าง